ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์คนเยอะมากมาเที่ยวกันได้ นะฮะ ตรงนี้เรียกว่าโซนอะไรโซน E เป็นโซน E วันนี้มาแนวเสื้อผ้ามั่งดีกว่านี่ดูร้านน้ำผึ้งก่อน คนซื้อบานเลย ร้านเดียวเลยที่เป็นเอกลักษณ์ของตลาดเราเดี๋ยวว่างๆผมจะมากินแต่วันนี้ผมจะพาท่านมาโซน E 21สวัสดีพี่ใจ สวัสดีพี่วัดครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตติดไมค์
ได้ค่ะ
ให้พี่ใจก่อน
ตรงไหนดี
ผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ชื่อร้านคุณวัดผ้ามัดย้อมแต่เราคุยกับพี่ใจนี่คุณวัดอยู่ข้างในผมเป็น FC พี่วัดอยู่
นี่เป็นลูกจ้าง
<laughs> เจ้าของร้านที่แท้จริงเอา
คือคนนี้คือลูกจ้างเขา
แต่ผ้าเรามันไม่ได้ร้านเรามันไม่ได้มีผ้ามัดย้อมอย่างเดียว
ใช่มันหลากหลายอะค่ะ
ขออนุญาตดูทีละอย่างเลยได้ไหม
ได้
เราได้รับการอนุญาตจากคุณวัดแล้วนะไม่ใช่อยู่ท่านแหกปากเขาตกหัวทิ่มนะบอกไว้ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้คือเอกลักษณ์มากเลย
กางเกง ตอนนี้กำลังฮิตกันมากเลยกางเกงช้างแต่ของเราเนี่ย
ทำไมถึงเรียกกางเกงช้างพี่ใจ
ก็เป็นลายช้าง
ขออนุญาตนะ
คือ ค่ะ มันเป็นลายช้าง
เฮ้ยอย่างนี้ผมก็ใส่ได้นะเนี่ย
ใส่ได้ค่ะเพราะว่าเนี่ยน้ำหนักไม่เกิน100 โลใส่ได้อยู่แล้ว
คือต่อให้ท่านเอวใหญ่แค่ไหนเอาท่านก็ลูดเอา
ใช่ใช่ค่ะแล้วผ้ามันเป็นผ้ายืดมันไม่ใช่ใช่อันนี้ไม่ต้องกลัวนะว่าจะปีจะขาดอะไรซักเครื่องได้หมดสีไม่ตกนะคะอันนี้
อ๋อ ผ้ายืด เฮ้ย ผมชอบอย่างหนึ่งคือสีไม่ตกบางทีโหบางร้านซื้อไปปุ๊บแล้วเสื้อผมมีแต่เสื้อกล้ามสีขาวไงพอลงเครื่องไปปุ๊บแม่งกลายเป็นเสื้อสีแดง
ไม่ตกไม่ตกร้านนี้ไม่มีสีไม่ตก อันนี้ลงเครื่องได้ปกติทุกอย่างนะคะแล้วก็จะมีสีสันเนี่ยลายใหม่ๆซึ่งของทางร้านเนี่ยก็จะมีทั้งขาจ้ำขาจ้ำคือตรงปลาย
อ๋อ เนาะ อ๋อนี่ขาจ้ำเห็นไหม
ใช่และอันนี้คือขาปล่อย
นี่ขาปล่อยอาจจะต่างกันนะท่านดูนี่
มีสองแบบ ใช่ใช่
นี่ขาจ้ำนะจะมีเป็นยาง
ใช่ตัวนี้ไม่มี
นี่ขาปล่อย แล้วแต่ใครชอบนะแต่ผมชอบแบบขาปล่อยแล้วแต่ใครจะซื้อ
นะคะ ลองได้นะคะลองได้ที่ร้านนี้ให้ลองหมดนะคะ
ไม่ซื้อก็ไม่ว่า
ไม่ว่าค่ะ
โอ้ยคุณวัด
ร้านนี้ บางทีลูกค้าไม่ค่อยมั่นใจว่าใส่ได้ไม่ได้เราบอกว่าลองได้เลยนะคะอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ยลองได้นะคะดูก่อนได้ค่ะ โอเคโอเค <laughs> free size yes โอเค
มีไซส์ผู้ชายไหมมีไซส์เด็กผู้ชายไหม
ได้ก็คือเนี่ยกางเกงเนี่ยผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดกางเกงของที่ร้านเนี่ย
อ๋อ
คือทรงเนี่ยผู้หญิงผู้ชายได้หมด
ชาวต่างชาติก็มาซื้อนี่ไม่ใช่หน้าม้านะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอกนะเมื่อกี้ถามว่ามี
ใช่ใช่
boy size ไหมนะ ผมฟังไม่รู้เรื่องหรอก
คือขาจ้ำมันดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาใส่เนี่ยบางทีลูกค้าไม่อยากจะใส่เป็นขาจ้ำก็ดึงเป็นห้าส่วนได้
อ๋อก็คือใส่แบบขาจ้ำเอาไงเพราะมัน
ใช่ใช่เนี่ยค่ะแล้วก็จะดึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยเท่มาก
ซึ่งเหมือนวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นเขานิยมกันเป็นห้าส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ใช่ อ่ะเฮ้ยอันนี้ก็สวย
อันนี้ก็เป็นมัดย้อมแต่นี่คือเป็นผ้ามัดย้อมผ้ามัดย้อมคนละผ้ากับตัวกางเกงช้างกางเกงช้างจะเป็นผ้ายืดแต่ตัวนี้คือเหมือนเป็นผ้าแมมเบิร์ดอะค่ะคล้ายๆผ้าสปันอะค่ะตัวนี้ผ้าไม่ยืดแต่ว่าเอวตัวนี้ยืดได้ถึง42 นะคะ
อันนี้คือมัดย้อมใช่ไหม อ๋อ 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 L42 อย่างผม 30นิดๆก็ได้เลยนี่เดี๋ยวผมทาบให้ดูนะ
ใช่ได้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 เลยค่ะ ได้เลยได้เลย
เฮ้ยเลิศสแมนแตนน่ะ
และอันนี้ร้านเราการสีไม่ตก
สีไม่ตก
เพราะว่ามัดย้อมที่เรามาเนี่ยจะเป็นมัดย้อมเย็น
เริ่มถามราคาเท่าไหร่
อันนี้150ค่ะ
โอ้แล้วกางเกงช้างอ่ะ
มีกระเป๋า 100 บาทค่ะ
100เดียว
100 เดียว
พี่ใจได้กำไรมั้งถามจริง
ได้แต่ถามว่าได้เยอะไหมคือมันไม่ได้ได้แบบมากมายไก่กองคืออันนี้เราก็เขาเรียกว่าไงอ่ะเราก็ช่วยๆกันแบ่งปันกันนะ
ผมใช้ตามความคิดผมนะที่ผมไปทำรายการทั่วไทยนะใช้ว่าถูกแล้ว
<laughs>
โอเคอะมาดูด้านหน้าดีกว่า
ได้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเสื้ออะไรพี่ใจ
มัดย้อมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเสื้อกะเหรี่ยงอันนี้อกได้ถึง50เลยนะคะ
โอ้โห
คนให้ดูเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตัวเนี้ย
อก50คือระดับใจแอนบาบะมายังใส่ได้อ่ะ
ได้ คือแบบว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใส่ได้เนี่ยอกได้ถึง50เลย
ขออนุญาตนะ
มันเขาเรียกว่าเสื้อคอกะเหรี่ยง
นี่ คือผมกลายเป็นคนตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ได้ ลูกค้าใส่ได้คนตัวเล็กก็จะใส่ดูเล็กคนตัวใหญ่ก็จะใหญ่เพราะอกมันได้ถึง50นะคะ
อ๋อ อุ้ย
เนี่ย
คือไม่ต้องกลัวนะครับท่านที่ไซส์ใหญ่ๆนะท่านสามารถมาที่ร้านเนี่ยท่านได้เสื้อกลับไปแน่
ใช่ ใช่เพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะมี big size อยู่แล้วนะคะ big size นี่ถึงอก60เลยนะคะ
อ๋อ ถึงโอ้ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้
เมื่อกี้50ว่าใหญ่แล้วนะ
นี่ 60ค่ะ
เฮ้ยคือตื่นเต้นนี่ต้องเรียกว่าตื่นเต้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ คือที่ร้านเนี่ยจะมีลูกค้าไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดค่ะ big size ก็มีลูกค้าคือลูกค้าไซส์ใหญ่ๆเรามี
เอ้า ฝรั่งซื้อแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่หน้ามานะเขาซื้อจริงๆนะ
บางทีลูกค้าประจำเราจะมีเยอะเนี่ยลูกค้าเนี่ย
โอ้โห คือผมไซส์ผมสองคนใส่ได้อ่ะ
พอที่ร้านเนี่ยเราจะมีทั้งคนตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดแล้วลูกค้าประจำเราก็จะมีเยอะนะคะ
อ๋อ
คือคนที่มาไซส์ใหญ่เนี่ยที่มาร้านเนี้ยได้หมด
ขออนุญาตสอบถามพี่ใจเอาไซส์เนี่ยอก60ยังใส่ได้อะเท่าไหร่ตัวเนี้ย
200ค่ะ
200เอง
200ค่ะ
เฮ้ยพี่ใจตลาดที่อื่นมันแพงกว่านี้นะ
ใช่คืออันนี้เราขายแบบว่าราคาแบบว่า
ไม่ใช่เพราะว่าผมมาทำรายการถึง 200 ไม่ใช่นะ
ไม่ค่ะถามลูกค้าที่เคยมาซื้อประจำได้ลูกค้า
ถูกมาก
ประจำมา 200นะคะและอันนี้ก็จะมีทรงอันนี้คือเหมือนกันหน้าสั้นหลังยาวเป็นเสื้อ
อ๋อขอดูหน่อยได้ไหม
อันนี้เป็นหน้าสั้นหลังยาว
พี่ใจบอกมึงก็ขยันเอามาโชว์แล้วเกินจริงๆเราแต่จริงๆอย่าลืมนะครับเราได้รับการอนุญาตแล้วแต่คือเราต้องโชว์
ค่ะ แต่อันนี้เป็นเสื้อข้างหลังข้างหน้าสั้นลูกเปลี่ยนด้านเป็นด้านโอเค
นี่
เนี่ย นะคะ
อ๋ออย่างนี้
บางคนเขาไม่ชอบชุดยาวเขาก็ชอบเป็นเสื้อ
อ๋อ ของผม173เนี่ยก็จะประมาณเข่าพอดี
แต่ตัวนี้ต้องใส่กางเกงนะเพราะมันอาจจะโป๊หน่อย
นึกออก ฮะ
นะคะบางคนเขาชอบเป็นเสื้อก็คือสไตล์นี้ได้นะคะถ้าเป็นชุดยาวก็จะเป็นแบบนี้
ปั๊บ อ๋อ อย่างนี้ชุดเท่าไหร่
200เท่ากัน
โอ้โห
นะเราถ้า
คุณวัดพูดตรงอะขายเหมือนแบบขายเอามันอะไม่ได้กะขายเอากำไรอะร้านเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวมาตรงนี้บ้างดีกว่า
กำไรไม่เยอะครับพี่แต่เราต้อง
ใช่
อยากออกสินค้าออก
เพราะมัดย้อมพวกนี้มันจะลายมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อ ให้ผมบอกตรงนะคือคนซื้อมันมีความสุขตรงที่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเจอของแพงอะและอย่างนี้เขาเรียกว่ามัดย้อมเหมือนกัน
คือไม่ต้องใส่ใจ ใช่แต่นี่เป็นผ้ายืดคอตตอน
อ๋อ
นะคะซึ่ง
พายคอตตัน
ใช่มันคนละผ้ากับตัวเมื่อกี้นี้
จะยาวหน่อย
ซึ่งตัวเนี้ยใช่มันจะเป็นเขาเรียกว่าชุดชายย้วย นะคะชายเยอะคือชายเนี่ยจะเป็นทรงบานอย่างนี้เลยเพราะนั้นลูกค้าที่ตัวใหญ่ไม่กลัวสะโพกใส่ไม่ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วรุ่นนี้มีกระเป๋าสองข้าง
อ๋อมีกระเป๋าด้วยนี่ไง
ใช่ใช่ใส่สบายกระเป๋าสองข้าง
เลิศน่ะ
นะคะ
อืม
ซึ่ง
โอเคโอเค
นะคะ
อย่างตัวนี้นะพี่ผมเคยไปเดินห้างนะตัวเนี้ยเขาขายอยู่550
อืมแล้วอย่างเงี้ยพี่ใจกับคุณวัดขายเท่าไหร่
270
โอ้แม่งถูกกว่าครึ่งนึงอะถูกกว่าในห้างครึ่งครึ่งเลยนะเนี่ย
ผมถึงว่าที่ร้านผมว่าขายของไม่แพงพี่
แต่ถ้าตัวนี้ถูกกว่าตัวนี้ให้250เพราะว่าตัวนี้มันคนละทรงกันแต่ว่าทรงนี้จะผ่าข้าง
โอ้ โอ้ อ๋อผ่าข้าง
ใช่ตัวนี้จะใช้เนื้อผ้าเยอะกว่ามันก็เลย 27
ชอบ เดี๋ยว CHANAVEE จะเป็นหุ่นให้ท่านดู นี่นะครับผ่าข้างนะครับใครอยากจะโชว์เซ็กซี่ซี่ท่านแล้วแต่ท่านนะ
ใช่ ได้ค่ะ
นี่250ก็ถูกกว่าในห้างครึ่งครึ่งอยู่ดี
250 ใช่ มีทั้งคอกลมและคอวีมีสองแบบ
อ๋ออันนี้คอวีนี่ดูคอกลมนะ
มีคอกลม
อุ CHANAVEE แม่งมาพามาดูทุกอย่างในร้านเขาเลย เลิศ คุณวัดก็โอเคนะคือผมว่าถ้าขายราคาเนี่ยของมันออกตลอดนะ
ก็มันออกเรื่อยๆพี่ที่ร้านขายไม่แพงเลยพี่
อ๋อ อ๋อ
ก็อย่างเราขาย300-400มันขายได้ไงพี่มันจะออกช้ากว่านี่เราก็เลยเอาราคาที่ว่าเราพอไปได้แล้วออก
แล้วชุด
อืม
ไวแค่นั้นเองพี่
อืม
เรามาเนี่ยแต่ละสีแต่ละลายจะไม่ซ้ำกัน
อ
นะคะ
ของมาเรื่อยๆพี่
ืม
ของมาเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณวัดถามหน่อยเมื่อกี้
ครับ
ฝรั่งซื้ออะไรไปเมื่อกี้
ซื้อเกงช้างไปครับ
เรียบร้อย boy size ไงเนี่ยเห็นไหมแล้วมันของถูกอะ
ครับพี่
100 เดียว ไม่ต้องต่อนะต่อทิมตบหัวทิมนะราคานี้ผมย้ำว่าถูกกว่าในห้างครึ่งครึ่งแล้วขอดูตรงนี้บ้าง
ได้
ได้ค่ะอันนี้
นี่เขาเรียกว่าอะไรทำไมมัน
มันเป็นเสื้อกะเหรี่ยงเสื้อกะเหรี่ยงเป็นเสื้อ
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องเอาลงก็ได้ครับ
อันนี้โซนนี้150หมด
ฮะ150เอง
150เนี่ยค่ะตัวไหนก็150วัยรุ่นเราก็เอาใจวัยรุ่นนะเสื้อขอบก็มี
โอเค อ๋อ
เสื้อขอบมัดย้อมซึ่งมัดย้อมที่ร้านเนี่ยเรารับประกันเลยว่าสีเราไม่ตก
เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละคือสีไม่ตกโอ้โหระหว่างเราทำรายการร้านคุณวัดผ้ามัดย้อมดูร้านน้ำผึ้ง เดี๋ยวผมจะให้คุณวัดติดต่อกับร้านน้ำผึ้งนี่ไม่ใช่หน้าม้ามายืนอ๋อผมไม่มีปัญญาจ้างเขาหรอก
ใช่ใช่ เป็น
เฮ้ยแต่ว่ามันต้องอร่อยจริงไอ้ร้านน้ำผึ้งเนี่ย
อร่อย น้ำผึ้งอร่อยจริง
ร้านน้ำผึ้งผสมมะนาวชงสดเดี๋ยวจะมาทำรายการเร็วๆนี้CHANAVEEบุกกินเอาไปตรงนี้ต่อดีกว่าครับเฮ้ย
ค่ะ
นี่แบบเป็นซิปคืออะไรพี่ใจ
เป็นเสื้อกั๊กมีฮูด อันนี้เหมาะได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายคนที่ชอบใส่ลองได้ทรงสวย
อ๋อ เนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนี่ไงของผมก็มีฟูแต่อันนี้
เป็นเสื้อกั๊ก
อ๋อนี่ไง
ใช่
เขาเรียกแขนตัด
แขนกุดแขนกุด
แขนกุด
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเลิศนะเลิศเลิศเลิศ
มีกระเป๋าสองข้างเหมือนกัน
อ๋อมีกระเป๋าเหมือนกัน
อันนี้ก็ราคาย่อมเยา150
โห ใครมาบอกว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของแพงผมตบหัวทิ่มเลยจริงๆ
แพงใช่ไหม
คือตอนก่อนที่ผมจะมาทำรายการตอนแรกที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งก็มีแต่คนบอกว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของแพงแต่พอผมมาทำรายการปุ๊บคุณวัดพี่ใจ ผมคนหนึ่งผมเถียงใจขาดเลย ทีเนี้ยของถูกแล้ว ลองไปเทียบกับตลาดอื่นที่เขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะที่นี่เราถูกมากๆโชคดีเป็นคนพระประแดง ไปดูต่อไปดีกว่า
เพราะลูกค้าที่นี่ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำเยอะค่ะลูกค้า
ฝรั่งมาอีกแล้ว ฝรั่งมาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้มีเป็นชุดก็มี
ใช่ใช่
ทั้งเสื้อทั้งเกง
ใช่ค่ะ
พี่ใจ
นี่เป็นสีสัน
อ๋อมัดย้อมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ท่านไม่ต้องกลัวนะว่าสีเขาแจ๊ดแจ๊ดอย่างเงี้ยผมย้ำอีกครั้งว่าสีมัน
ถ้าเป็นไอ้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่ามัดย้อมมันจะมีสองแบบคือมัดย้อมร้อนกับมัดย้อมเย็น
อือฮึ
ซึ่งมัดย้อมเย็นคือพวกนี้แต่มัดย้อมพวกนี้คือถ้าลูกค้าซื้อไปเราจะแนะนำคืออันไหนตกเราจะบอกตกอันไหนไม่ตกเราไม่ตกแต่อันนี้เฉพาะชุดนี้มันเป็นมัดย้อมร้อนเลยบอกว่าลูกค้าแยกครั้งเดียวก่อนแค่นั้นซึ่งการแยกครั้งเดียวเราจะบอกว่าลูกค้าแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มประมาณ5
อ๋อ อ๋อ
นาทีแล้วลูกค้าก็บิดตากได้เลย
อืม
แล้วก็คือต่อไปซักปกติ
อันนี้คือแบบมัดร้อน
นะฮะ มัดร้อนมันเป็นรุ่นเก่าโอ้โทษมันเป็นรุ่นเก่า
พี่ใจให้ความรู้เราเลยครับถ้าแบบมัดแบบร้อนมา
อ่า โอ้
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ซักแยกก่อนเพราะสีมันจะตกแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ถ้าเกิดมัดแบบเย็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครั้งนั้น ใช่ใช่ เย็น ใช่
ท่านซักรวมได้เลย
ใช่ค่ะใช่
เย็นซักรวมร้อนครั้งแรกแยกก่อน
แยก แยก ใช่
เฮ้ยได้ความรู้อีกแล้ววันนี้
แล้วก็เราก็จะมีลูกค้าประจำเนี่ย
ฝรั่งซื้ออีกแล้ว
ใช่ ก็จะมีเรื่อยๆกางเกงลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆ
เฮ้ย ร้านนี้ฝรั่งนี่สองคนแล้วนะมาซื้อเนี่ย
บางทีลูกค้ามาเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำนะบางทีเข้ามาเลือกลายใหม่
อ๋อ
แค่นั้นเองบางทีเขาเคยใส่ส่วนมากเป็นลูกค้าเคยใส่อยู่แล้วอะ
อ๋อครับ
แล้วเขามาถึงเขาก็ มาเลือกลายใหม่บางทีลูกค้าประจำมีลายใหม่มาไหมซึ่งลายใหม่เราจะอัปเดตอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะเปลี่ยนลายให้เขา
อ๋อ อ๋องั้นมาดูตรงจุดสุดท้ายกันพี่ใจ ผมเตะตาสีน้ำเงินนี้มากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ใจ
มันคล้ายๆชื่ออะไรโบฮีเมียนป่ะมัน
ชอบอะ
เชิญครับ
มันประมาณนั้นนะคะซึ่งตัวเนี้ย บอกได้เลยว่ามันหลากความหลากหลายคือคนตัวเล็กก็ใส่ได้
ดูด้านหลังนะ
คนตัวใหญ่ก็ใส่ได้คนตัวเล็กเนี่ยใส่เป็น mini dress ได้เลยเพราะสามารถเนี่ยมีเชือกผูกตัวเอวเนี่ย
อ๋อมีเชือกด้วยนี่
ใช่
สองเส้น
แต่บางคนมีลูกค้าประจำเขาซื้อไปเนี่ยเขาตัวใหญ่ใช่ไหมคะเขาชอบใส่เป็นเสื้อเขาก็ดึงเชือกออก
ครับ อ๋อเอาเชือกออกไปเลยก็ได้
เชือกออกก็คือ ก็เป็นเสื้อแบบขนาดนี้เลยขนาดใหญ่
อืม เข้าใจเข้าใจเหมือนกางเกงผมเนี่ยกางเกงผมก็มีสายแต่ผมเอาสายออกเลยจบ
ซึ่งอก 60% บางคน ใช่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 
เหมือนกันท่านซื้อไปท่านจะเอาสายออกก็ได้หรือถ้าไม่เอาสายออกก็มัดได้
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้เท่าไหร่สวยจัง
ใช่ 100 เดียวค่ะ
เฮ้ย คุณวัด
ครับ
100 เดียวจริงเหรอ
จริงครับเนี่ยพี่ราวนี้ยังจะมีป้ายติด100
เฮ้ย
100
เนี่ยสองราวนี่ร้อย
ผม ตอนแรกผมนึกในใจนะเฮ้ยประมาณ200 100 เดียว
สองราวเนี่ยราว101ราว101เนี่ยค่ะ
โอ้โหเอาดิเอาดิ
เพราะงั้น
อ่ะหูช้างด้วย100 เดียวฝรั่งซื้อไปสองจ้าแล้วก็ของเราออกเรื่อยๆนะเอามาอยู่ตรงนี้กับผมได้เลยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่ใจคุณวัด
ครับผม
ร้านเราอยู่ที่ล็อก E 31
31ครับผม
เรียกว่าโซน E ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ใช่
โซน E
ซึ่งจะเชื่อมระหว่าง D กับโซน
A
A
อืม
ฝากร้านนิดนึงเปิดปิดกี่โมงมีวันหยุดไหม
เออ ร้านเราเนี่ยจะเปิดตาม วันหยุดนักขัตฤกษ์คือเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะตั้งแต่8 โมง
8 โมงถึง 4 โมงเย็น
ถึง 4 โมงเย็น นะคะถ้าวันไหนเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย มาได้เลย
เจอแน่นอนครับ
ใช่ใช่
จะเจอง่ายๆจำเลย
ร้านตรงข้ามน้ำมัน
ร้านน้ำผึ้งอ่ะน้ำผึ้งผสมมะนาวเนี่ย
ใช่อร่อยมาก
เดี๋ยวผมจะมาลองกินเร็วๆนี้นะครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณคุณวัดกับพี่ใจมากๆเลย
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับที่
ขอให้พี่เฮงๆปังๆนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า
มาก
พี่เหมือนขายเอามันอ่ะ <laughs> ไม่ได้กะเอากำไรเฮ้ยมันถูกอ่ะมัน
จริง
ครับ
ถูกเกินถ้าเทียบจากที่อื่นนะ
เราต้องการแบบขายออกไปเรื่อยๆเพราะเป็นคนที่ชอบ
เฮ้ยผมชอบร้านแบบนี้
สีสันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆบางทีเราก็อยากเอ้ยลายใหม่เข้ามาให้ลูกค้าดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามีลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะมาดูลายใหม่ๆ เพิ่มแค่นั้นเอง
ผมย้ำไว้ก่อนผมรู้จักกับคุณวัดทาง Facebook ก็จริง เชื่อไหมผมไม่ได้เตรียมว่าผมจะมาถามราคาผมไม่รู้ด้วยราคาเท่าไหร่ถามคุณวัดได้เลย
ครับผม
ผมแค่รู้ว่าคุณวัดอยู่ร้านนี้
อ่า
แต่พอมาราคาปุ๊บเฮ้ย100 เดียว100 กว่าบาท200 200นิดๆใช่เหรอที่อื่นมัน500อัพหมดเลยนะ
ครับพี่
โอเคพระประแดงเรามีของดีหนึ่งในนั้นก็คือร้านคุณวัดผ้ามัดย้อมเรานั่นเองนะครับนะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามานะครับและผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้จบอยู่ที่ร้านคุณวัดผ้ามัดย้อมตลาดน้ำบางน้ำผึ้งล็อก E31
ค่ะ
คราวหน้า CHANAVEE พาไปไหนติดตามกันด้วยว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
พี่ ทำไม พี่ขายถูกจังเลยอะ
ก็ที่บอกพี่ต้องการ ออกไว แล้วก็มันจะได้
ใครบอกว่าขายเสื้อผ้ากำไร100%ไม่จริงนะคะร้านเราไม่เคยขาย
ร้านเราไม่มีกำไร
ตกใจคือเราไปเที่ยวมาทุกที่เรารู้ราคาในใจเรารู้อยู่แล้วแต่พอบอกขายตัวละ100
ไม่มี 100%
250 270เฮ้ย ใช่แบบว่าหรือว่าแอบมาบอกราคาตอนที่เรามาทำรายการ
ไม่เชื่อไหมผ้ามันย้อมถ้าลูกค้าที่ประจำเคยใส่จริงเขารู้ราคาเขาไม่เคยต่อเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
เขาเดินมาเขาหยิบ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 เลยเขาไม่เคยต่อเลยบางทีเราจะบอกว่าพี่ถ้าพี่เคยใส่มัดย้อมลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าราคาเนี้ยมาราคาที่แบบจับต้องได้ไม่ได้แพงเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าประจำเนี่ยเขารู้เลย
อ๋อ อ๋อ
และอย่างที่ร้านพี่แล้วก็มีลูกค้าประจำจริงๆนะพี่
จริง
ไม่ใช่ว่าลูกค้าขาจรอย่างเดียวนะประจำเนี่ยมาเขาจะรู้แล้วเขาบอกมีลายใหม่ไหมก็จะ
อืม
ไม่ได้เอาตัวเดียวนะ 4-5ตัว
ถามเนี่ย มีลายใหม่ไหมแล้วเขาก็มาหยิบบอกพี่มาใหม่เขาก็จะมาหยิบเลย
อืม โอเคอ่ะผมชอบเลยที่นี่ชอบมาก